อ้าวเดี๋ยว ร้อนนะ ข้าวฝีมืออยู่นี่หว่า พูดออกก็ออกยากล้อก็ไม่มี โอ้ เปิดเดียวเอง อ้าวไม่ผิดผิดฟังอีกโอ้เขาถ่ายวิดีโออยู่ หันเข้าเฉยอะ อะไรวะเนี่ย
ควันขึ้น
ฮะ คนอะไร โอ้ยมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นไอ้นี่ไง มาจากไอ้นี่ ทำมาให้ทำยากจังไม่ทำไว้ใกล้ๆกันเหมือนรีโววะ
อืม
ไม่ต้องดราม่านะครับรถผมเอง ไปแล้ว ถุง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 
นี่
มันก็จริงอยู่แต่มันแน่นไง โอเคเรียบร้อยครับผม นี่ก็เก็บนะครับทิ้งข้างทาง
ทิ้งถังขยะ
เรียบร้อย ทีนี้ก็เอาใส่รถ ถูกฟังไหมเนี่ยลงไปหลายครั้งแล้วแหละอย่าไปซีเรียสเลย แล้วก็ขันเข้า ไม่ต้องขันแรงนะเอาแค่ตึงมือพอบอกใคร ไม่ใช่มัน แค่ตึงมือพอนะครับ ปุ๊ โอเคเรียบร้อย ไม่กี่บาทหรอ ใช่ปะล่ะ ฮะ ประหยัดแค่ไม่กี่บาทหรอ
แน่นไหมอะ
นี่ก็เติมน้ำมันลงไปนะครับ